คนหนึ่งบุกเข้าไปพยายามที่จะข่มขืนผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏว่าถูกกัดลิ้นนะฮะเลือดสาดเกือบขาดนะครับคุณผู้ชมครับไปดูบรรยากาศนี้ฮะ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับช่วงที่ชาวบ้านเนี่ยภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับย่านแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับเขาช่วยกันล็อกตัวนายธนดิตเทียนนาวาอายุสี่สิบสองปีนะครับ เขาจับเอาไว้ได้นะฮะหลังจากที่มีหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านว่าถูกนายธนดิตพยายามจะล่วงละเมิดทางเพศครับชาวบ้านจึงช่วยกันจับแล้วก็รุมประชาทัณฑ์จนหน้าตาของนายธนดิตนั้นบวมปูดนะฮะก่อนจะส่งตัวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งสภาพนะฮะตอนที่ชาวบ้านรุมจับเอาไว้ได้นั้น มีคนสังเกตเห็นนะครับว่าลิ้นของผู้ก่อเหตุนั้นได้รับบาดเจ็บมีเลือดไหลออกมาครับ ผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของบ้านบอกว่าตัวเองนั้นทำงานอยู่ในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งย่านนิคมอุตสาหกรรมบางปูแล้วก็รู้จักกับนายธนดิตเนี่ยแหละฮะซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุรู้จักกันมาสิบกว่าปีแล้วเพราะว่านายธนดิตเนี่ยเคยทำงานเป็นช่างไฟอยู่ในบริษัทที่ตัวเองนั้นทำงานหลังจากนั้นนายธนดิตลาออกไปนะครับแต่ว่าทางผู้เสียหายนั้นมีเบอร์โทรศัพท์ที่ยังติดต่อกันได้อยู่ต่อมาครับผู้เสียหายตั้งใจจะลาออกจากงานแล้วก็ไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดจึงติดป้ายประกาศขายบ้านแล้วก็ทยอยเก็บของออกไปบางส่วนแต่เนื่องจากบ้านนั้นมีร่องรอยการขีดข่วนจากการรื้อของย้ายของนะฮะจึงติดต่อให้นายธนดิตนั้นไปช่วยซ่อมแซมหน่อยคือลักษณะเหมือนเป็นคนรู้จักกันมาก่อนแล้วก็ขอบอกว่ามาช่วยหน่อยเถอะนะจ้างนะจ่ายเงินให้นะแต่ปรากฏว่าพอนายธนดิตมาทำบ้านให้เรียบร้อยเสร็จนายธนดิตไปซื้อเบียร์มาสามขวดครับ เอามาดื่มอยู่ที่ชั้นล่างของบ้านหลังจากนั้นชวนคุยชวนผู้เสียหายคุยไปเรื่อยๆจนกระทั่งเบียร์เนี่ยหมดครับจู่ๆนายธนดิตเป็นอะไรก็ไม่รู้จู่โจมเข้าไปกอดแล้วก็พยายามจะดึงเข้าห้องน้ำครับตนเองนั้นไม่ยอมนะฮะนายธนดิตก็พยายามจะจูบอยู่นั่นแหละสุดท้ายตนเองฉวยโอกาสกัดลิ้นเต็มแรงฮะเลือดนี่สาดเลยนะครับจากนั้นเนี่ยก็รีบวิ่งหนีออกมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านจนชาวบ้านเนี่ยนะครับช่วยกันจับตัวนายธนดิตเอาไว้ได้ ก็เนี่ยแหละฮะเป็นตามสภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลย
อืม
นี่นะฮะดูดิฮะดูเสียงก็ไม่ค่อยจะมีพูดแล้วนะครับเพราะว่าทั้งเมาทั้งถูกกัดลิ้นด้วย นายธนดิตครับถูกควบคุมตัวไปสอบสวนนะฮะที่สภ.บางปูสมุทรปราการตั้งแต่เมื่อคืนนี้ซึ่งนายธนดิตให้การรับสารภาพครับว่าตัวเองนั้นก่อเหตุจริงเพราะความมึนเมาครับประกอบกับอยู่กันสองต่อสองทำให้ตัวเองนั้นมีอารมณ์เบื้องต้นนะฮะเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหากระทำอนาจารและพยายามข่มขืนซึ่งขณะนี้ยังถูกควบคุมตัวอยู่ที่โรงพักนะครับ เนี่ยแหละฮะสภาพ
ให้การไม่ค่อยได้